งานเข้าอีกแล้ว เด็กชายค้ำคูณพี่น้อง จักว่าไปเหยียบอีหยังมา ละยางรั่ว เบิ่งแหน่ พ่อบ้านข่อยก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเช้าลาวสิต้องไปตลาดแต่ตี 2 เนาะ มันก็เลยได้เฮ็ดเดิกๆ ดื่นๆ นั่นแหละเนาะ นั่น เว้าแล้วข้อยก็มาลูบๆ คลำๆ หา จักว่าเหยียบหยังดอกพี่น้อง หาก็บ่เห็น ทุกเทื่อคันเห็นมันยางรั่วนี่ ข่อยเอามือมาลูบๆ เบิ่งมันก็สิเห็นเด้ แต่ว่ารอบนี้บ่เห็นแหมพี่น้อง จักว่าเหยียบหยัง เอา ก็ไปเฮ็ดซอยกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าลาวยกบ่ขึ้น อีกอย่างหนึ่งมันก็ค่ำเนาะ มันก็มืด ข้อยก็เลยได้ไปจับไฟส่องให้ลาว ทั้งส่องทั้งงัดซอยลาวล่ะพี่น้อง นั่น ว่าสิเอาไม้สอดซอยกันมันพันสูง มันก็เลยบ่เข้าฮูตรงฮูตรงล็อกน็อตเนาะ เอา เฮ็ดเอา ข้อยสิแยงไฟให้ คันสิให้ไปยกซอยก็คือสิยกบ่ไหวพี่น้อง ข้อยเอามือไปซุกๆ เบิ่งแล้ว มันหนักโพด นั่น เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เข้าแล้วพี่น้องเนาะ ของมันมีฮูเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็เข้าพี่น้อง <laughs> แยงไฟให้ก็พอแล้วล่ะเนาะ นั่นก็เป็นกำลังใจให้พร้อม มันค่ำแล้ว สิไปปาร้านยางก็บ่มีแล้วเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็วันอาทิตย์เป็นวันหยุด มื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งค่อยสิได้แก่ทะแล่นทะแล่นไปปา มื้อนี้ก็ใส่ยางอะไหล่ไปก่อนเนาะ นั่น แยงไฟให้ก็มีประโยชน์อยู่เด้ ล้อยางอะไหล่ก็จะแม่นเก่าแม่นนั่นเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ก็ยังว่ายางอะไหล่เนาะ บ่ค่อยได้ล้าง เอาขันดีๆ เด้อพ่อใหญ่ ขันน็อตอย่าให้มันแล่นออกก่อนรถเจ้าเด้อ อันยางรถน่ะ ล้อรถนั่นน่ะ อย่าให้แล่นนำหน้าเจ้าเด้อ ขันแน่นๆ เอา เอาขันไป ฮ้อนก็ฮ้อนเด้พี่น้อง เบิ่งสังเกตเบิ่งหน้าลาวดู เหี่ย <laughs> เนาะ ยางรั่วก็มารั่วบัดค่ำพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดไปนั่นแหละ แนวใดเฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด แต่ว่าอันปายางนั่นเฮาก็ต้องไปร้านล่ะเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเช้า 9 โมงพุ้นล่ะ 10 ดี 9 ดีเพิ่นว่า พุ้นน่ะพี่น้อง ขันอันบ่พอลาวต้องไปเอาอันเสียมเด้นั่น เสียมเด้พี่น้องนั่น แนวเฮาบ่มีเครื่องมือเนาะ เฮาก็มีแต่อันประแจที่เขาแถมมาให้ บล็อกที่เขาแถมมาให้นำรถนั่นล่ะเนาะ เพิ่นก็ใช้ตัวเสริมโดยการเอาเสียม เสียมมันก็เป็นเหล็กเนาะ ก็เลยเอางัด พุ้น ไปหมุน เอาล้อลงบัดนี้พี่น้อง แม่แรงออกมาพุ้น เอา เฮ็ดไปสร้างไป อยู่ดีๆ ก็บ่อยู่ดีๆ เด้ อันลูกชายค้ำคูณข่อยนั่นพี่น้อง จักว่าไปเหยียบเตอหึง เฮ็ดได้แล้วก็เจ็บอะไหล่เข้าหม่องมันไว้ตั๊วเนาะ บ่อยากใช้จักเม็ดเด้ คันบ่จำเป็น แต่ว่าส่วนมากก็จำเป็น ก็เลยได้ใช้เนาะ เบิ่งอันเหี่ยพ่อบ้านข่อยแหน่พี่น้อง ปานว่าลาวอาบน้ำ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิแก้สิถอนเด้ ข่อยเลยบอกว่ายางรถเจ้ารั่วเด้อ ฟ้าวไปเปลี่ยนว่าซั่น มาแยงหา เอาไฟมาส่องหาพี่น้อง มาหาซอยกัน บ่เห็นดอก ต้องไปให้ร้านช่างเขาเฮ็ดโลดเนาะ บัดนี้มันหม่นมันอกโลกหลายอย่างอะไหล่เนาะ บ่ได้ใช้จักเทื่อ ข้อยก็เลยบอกว่าอาบน้ำให้เพิ่นแหน่ว่าซั่น ลาวก็เลยเอามาล้างนั่น นั่น ล้างออกก็ให้ใหม่เด้อล่ะเนาะพี่น้อง